สวัสดีครับ ทีเด็ดห้ามสวนครับ มั่วๆแต่แม่น วันนี้มาช่อง JKN 18 มวยเด็ดสังเวียนเดือด 3 ตัวตรงเอาไปเลย ไม่ชอบนั่งดูเฉยๆนะครับ เตือนไว้ก่อนเลยเปิดหัวคู่แรกชอบมวยตัวเล็กนะครับ วันนี้ยอมทะเลาะกับเมีย ใส่ไปเลยมวยตัวเล็กอย่างสินทรัพย์ ผมเชื่อว่ามีดีมีทีเด็ดพอนะครับ ส่วนคู่รองชอบไปที่ฉายแสงมวยเด็ด789 หลังๆ ฟอร์มอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เขากลับมาแน่ แสงจะแปล่งประกายนะครับที่เวทีมวยอตกและคู่เอกครับชอบไปที่ธนูเพชรวอสังประภัยเจอเด่นภูไทยนะครับ ก็ ความเก่งของฝีมือเนี่ยผมมองว่าอยู่ที่เด่นภูไทยแต่ว่าธนูเพชรก็มีลูกแข็งแรงนะครับ เบียดไปปลายมองว่าเอาอยู่ซีเด็ด3ตัวตรงอย่าสวนนะครับมวยเด็ดสมัยเด็ดวันนี้ชอบไปที่ธนูเพชรฉายแสงแล้วก็ทางด้านของสินทรัพย์จัดไปครับ แล้วอย่าหาว่าไม่เตือน